สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ FORD SWT สอยดาวนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาชมนี่ครับ แคนิคอมนะครับ อ่า มองเผินๆนะครับ นึกว่ารถป้ายแดง ที่ไหนได้นะครับรถมือสองโอ้โหแม่เจ้า เก็บงานมาสกิปขนาดนี้นะครับผม อ่า รถตัดหญ้าMASAOนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น F วัน นะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันก่อนนะครับ ถูกใจครับ เก็บงานมาได้สวยงามมากนะครับ ก็ สติกเกอร์นะครับเดิมๆนะครับผมอ่า ครับสติกเกอร์เดิมๆเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับตัวนี้ อ่า ก็ นี่ครับ F วัน MASAO นะครับตัวนี้นะครับก็รูปทรงนะครับจะ ใกล้เคียงนะครับกับตัว MASAO ตัว ซี เอ็ม สองสองเจ็ด นะครับผม ซึ่งตอนนั้นนะครับจะเป็นขนาดเครื่องยนต์ยี่สิบสองแรงม้าโฟร์วินนะครับ ส่วนคันข้างหน้านี้นะครับจะเป็นสิบแปดแรงม้านะครับผมเครื่องยนต์สิบแปดแรงนะครับ แต่เป็นอาเพลาเดียวนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ก็ตัวนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์สิบแปดแรงครับแล้วก็จะเป็นระบบเพลาตัดด้วยนะครับผมเพราะอย่างโดยทั่วไปนะครับก็ยังจะเป็นพวกสายพานนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นเพลาตัดนะครับผม ก็จะมีนะครับเกียร์เท้านะครับเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวปรับถาดขึ้นลงนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวอ่าเกียร์มือนะครับ เดินหน้าถอยหลังเหมือนกันครับสามารถ ใช้ทั้งมือหรือว่าจะใช้เป็นเท้าก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้ครับมี เกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับ อ่าด้านนี้เขาจะเป็นคันเร่งนะครับผม โอเคล็อกกันฟรีนะครับตัวนี้เบรก ก็ระบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆ ก็รถนะครับเพิ่ง เพิ่งทำเสร็จนะครับเดี๋ยวว่าจะลองเอาไปเทสระบบดูนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเทสไปแล้วแหละครับก็ ถือว่าตัดดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ อะไรเอ่ย อ่า ซูบารุนะครับ อี เอช หกสาม นะครับนะครับขนาด สิบแปดแรงนะครับผม สวยจริงๆครับตัวนี้ สวยสุดๆนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะ อาจจะไปเปลี่ยนยางนะครับยางหน้ายางหลังนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยสี่เส้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดใบตัดด้วยนะครับผม โอเค ก็ถ้าหากลูกค้าถูกใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางร้านเรานะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับมีสวิตหลังการขายครับผมทีมช่างพร้อมอะไรครบสวัสดีครับ